สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรี ก็วันนี้นะครับอยู่กับแข้ง125ตัวนี้ก็คว้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าลืมดูไปครับของลูกค้านะครับมีเกลียวแตกมานะครับ3จุดนะครับอันนี้ก็เชื่อมพอกนะครับเก็บงานให้หน่อยหนึ่ง นะครับอันนี้เราเชื่อมพอกมาแล้วนะครับ แต่เช้าเลยนะครับเดี๋ยวจะจัดส่งให้แล้วนะครับวันนี้นะครับก็เชื่อมพอก milling ตับเกลียวนะครับอันนี้ก็ใช้อลูมิเนียมอย่างดีเชื่อมให้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูการ milling กันนะครับแข้งแตก ร้าวนะครับบินหรือว่าจะมาต่อเติมมาพอก ดาม นะครับพวกนี้นะครับทำได้ส่งมาทำได้หมดเลยนะครับแตกก้านระเบิด ก้านมุดนะครับส่งรูปมาให้ดูก่อนก็ได้นะครับในเพจบางคน ลูกค้าบางท่านชอบให้ตีราคาเลยประมาณเท่าไหร่กี่บาทอันนี้บอกไม่ถูกเลยขอดูแผล รอยเชื่อมก่อนว่าต้องเชื่อมเยอะไหมแล้วต้อง milling เยอะหรือเปล่านะครับบางทีเป็นนิดเดียวเดี๋ยวตีราคาไปสูงว่าแพง บางคนระเบิดมาครึ่งหนึ่งเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวตีราคา ไปถูกขาดทุนอีกนะครับเดี๋ยวให้ดูแข้ง M slash นะครับระเบิดเยอะมากครับแบบนี้นะครับ อย่างนี้ก็ จัดให้ได้นะครับอ่ะดูทางนี้นะครับ นี่คือระเบิดนะครับประมาณฝ่ามือหนึ่งเลยนะครับเนี่ยระเบิดหมดเลยทั้งนอกทั้งในเลยนะครับนี่ครับ เชื่อมพอก milling ให้เสร็จนะครับเรียบร้อยปาดหน้าให้ นะครับรูน็อตยึดได้ตำแหน่งเดิมนะครับแบบนี้ก็เชื่อมได้นะครับ ไม่รู้แหละระเบิดมาตรงไหนนะครับเราทำให้ใหม่ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตรง ลูกปืนเกลียวน็อต บ่าข้อเหวี่ยง นะครับหรือว่าจะเป็นช่วงหูเครื่องอะไรต่างๆนะครับเราจัดให้ได้หมดเลยนะครับทำได้หมดเลยนะครับส่งมาทำได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว milling กันนะครับ งานแข้งนะครับรับทุกแบบเลยนะครับเชื่อมพอกขยายนะครับย้าย เปิดผิดทางขออภัยครับ <laughs> นี่นะครับ milling เก็บก่อนนะครับ เก็บผิวให้เรียบก่อนที่จะทำ เกลียวนะครับ เอาให้เท่าขอบเดิมเสมอขอบเดิมนะครับ สูงกว่านิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่ให้เท่าดีกว่านะครับแต่อย่าต่ำกว่าถ้าต่ำกว่ามันจะรั่วง่ายนะครับ คมง่าย นี่ครับก็พอกให้เต็มเลยนะครับใหญ่กว่าเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้า ใช้อะไรขันนะครับน่าจะเป็นบล็อกลมยิงนะครับเกลียวมันถึงแตกกระเด็นหายออกหมดเลยนะครับเกลียวแบบนี้นะครับแตกหายออกไปเลยนะครับแบบนี้ ก็เวลาขันก็ขันเบาๆซอฟต์ๆหน่อยก็ได้ครับมันมีประเก็นนะครับไม่ต้องกลัวรั่วนะครับ ขันแตกต้องมาพอกเชื่อมแบบนี้นะครับใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะครับ ใช้เวลาเป็นวันเลยนะครับกว่าจะได้ส่งกลับนะครับรออีก2 วันนะครับ แล้วก็เดินให้นะครับให้พอดีขอบเดิมเลย ใกล้เคียงเลยครับ ใส่ไปนี่ก็ เอากาวทาหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับกันซึมนะครับ แต่ก็เชื่อมไม่มีฟองอากาศเลยนะครับโอกาสรั่วซึมก็ น้อยแทบจะไม่มีเลยนะครับ ทีนี้เก็บด้านข้างให้นะครับ แต่จริงๆเอาไว้เยอะๆก็แข็งแรงนะครับขันน็อตจะได้ไม่ค่อยรูดนะครับ ก็หนาๆก็ดี เดี๋ยวจะเก็บไปเข้ารูปเดิมเลยครับให้โตกว่ารูปเดิมหน่อยหนึ่ง จะได้สวยงามด้วยนะครับ แต่จริงๆมันก็อยู่ด้านล่างนะครับไม่ค่อยมีใครมองเห็นหรอกนะครับ ไอ้ แท้งนะครับฝั่งหมายเลขตัวนี้นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าไม่สังเกตนี่ก็ มองไม่เห็นเลยนะครับ ก็เสร็จไปแล้ว1อันนะครับ เก็บทางนี้ต่อ ต่อไปก็เดี๋ยว เจาะนะครับ ทำเกลียว ก็เสร็จนะครับอันนี้ก็ยึดฝาครอบโซ่ได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพอก milling นะครับ milling ทำเกลียวแบบนี้แหละนะครับเรามาดูดอกเจาะทำเกลียวกันครับ ก็ตอนนี้มาถึงก็ขั้นตอนเจาะแล้วนะครับ เจาะตาบนะครับ เพื่อที่จะใส่น็อตเดิมนะครับเกลียว6 มิล อันนี้ก็ผมได้เอาประเก็นวางนะครับ วางแบบนี้นะครับใช้ประเก็นวางนะครับทาบแล้วก็จะได้ศูนย์เดิมเลย ไม่ต้องกลัวผิดนะครับแต่ถ้าแต่ก่อนไม่มีประเก็น นะครับ เจาะแบบวิธี work to down เอานะครับ ก็เจาะพลาดนะครับเอียงเยื้องนิดนึงนะครับ ฝาจานไฟก็เบี้ยวแล้วนะครับยิ่งใส่บูทไม่ได้นะฝาจานไฟยิ่งเบี้ยวแล้วก็ มันจะมีผลเสียนะครับ พอฝาจานไฟเบี้ยวปุ๊บ ไอ้ล้อแม่เหล็กอะมันจะมาฟาดพันเซอร์นะครับ ก็เวลาเจาะ mark ให้ดีนะครับ mark ให้ตรงนะครับนี่ครับ พอได้ตรงแล้วนะครับใส่ยาวเลย ไม่ต้องกลัวเลื่อนด้วยนะครับ แล้วเจาะเสร็จเอาประเก็นทาบดูทีนึงนะครับว่าตรงไหมที่เราเจาะนะครับ ถ้าไม่ตรงก็เตรียมถมเชื่อมพอกใหม่เลยนะครับ สำคัญมากนะครับรูตรงนี้ ทำไงก็ได้ให้บูทมันใส่ได้อะครับ มันจะมีบูทประคองอยู่นะครับรูใหญ่ๆเนี่ยตรงประเก็นนะครับรู้สึกว่าจะประคองเนี่ย สองรูเนี่ยพอดีเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเจาะไม่ตรงนะครับใส่บูทแล้วบูทประคองเบี้ยวนะครับ โอกาสนะครับถ้าเกิดเบี้ยวขึ้นไม่เป็นไรพันเซอร์มันหนีจานไฟถ้าเกิดมันเบี้ยวลงนิดนึงนะครับพันเซอร์กับล้อแม่เหล็กกับห่างกันนิดเดียว นะครับ ก็เกิดอาการชนนะครับรถสะดุดรวนได้ไล่รถหาไม่เจอนะครับตรงนี้ก็มีผลมากเลยนะครับเพื่อนๆ รูอื่นก็ไม่เท่าไหร่ครับไอ้รูที่มีบูทนี่แหละนะครับมีผลมาก สำคัญเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ mark ไว้แล้วนะครับ ก็จะลงตำแหน่งรูเดิมของเขานะครับเนี่ยครับ ทีนี้ก็ตาบเอา2รูนี้ก่อนเดี๋ยวอีกรูหนึ่งค่อยว่ากันนะครับ ค่อยกลับแข้งมาฝั่งนี้นะครับ รูใส่ฝาปิดครอบโซ่นะครับแต่รถ ชุดนี้ก็ทำ67ชัก5นะครับส่วนมากก็น่าจะไม่มีฝาปิดโซ่ แล้วล่ะครับ <laughs> เพราะว่าจะเปลือยกันหมดเอาไว้ไล่สเตอร์ง่ายๆครับถอดไล่สเตอร์ง่ายๆเลย ก็ต่อไปนะครับจะใช้ดอกตาบแล้วนะครับ ตาบเกี่ยวกัน นี่ครับเราจะเอาดอกตาบเกี่ยวนะครับ ตาบลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอเซตความลึกที่ แท่นก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายาวเกินดอกหักคาแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ต้องเซตความลึกนะครับที่ว่าเราเจาะลงไปนะครับว่าเราใช้ลึกประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเซตความลึกก่อน เราเจาะไปก็ประมาณนี้นะครับ ล็อกก่อนนะครับ นี่ ไม่เกินโอเคนะครับ แท่นผมก็ดีหน่อยจำกัดความลึกได้นะครับ แต่จริงๆมันก็จำกัดได้กับทุกเครื่องแหละนะครับถ้าซื้อแบบดีๆ นะครับ แต่ถ้าซื้อไม่ดีก็ ต้องเดาเอานะครับ สุดแล้วนะครับ สุดแล้วเขาก็จะติดและลงอีกไม่ได้นะครับเกลียวก็จะรูดไม่เป็นเกลียวเลยนะครับ ซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จำตัวเลขไว้นะครับว่ามันสุดที่เท่าไหร่นะครับ นี่อย่างตรงนี้ครับของผมนะครับ สุดตรง110นะครับ เจาะเสร็จแล้วนะครับ ทำเกลียวแล้วก็น็อตใส่ดูนะครับ นี่ครับ ก็โอเคนะครับ เข้าได้นะครับ เกลียวลื่นเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว1รูนะครับ มาต่อรูที่2เลย ต่อรูที่2ครับ สุดแล้วนะครับ โอเค ซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ไวครับถ้านั่งใช้มือขันอยู่นะครับ นานนะครับ อันนี้แบบเร็วนะครับ ใช้มิลลิ่งตาร์ฟเลยนะครับ เดี๋ยวตาร์ฟเสร็จมันก็ทำงานของมันเองนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ มีเครื่องมือก็ไวนะครับแต่ก่อนผมไม่มี นะครับมิลลิ่งเนี่ยนะครับ ก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบซื้อนะครับใช้นี่อยู่ สว่านมือนะครับแล้วก็ด้ามตาบแบบตอนสมัยเรียนเลยนะครับ ใครเคยเรียนช่างกลนะครับแบบนั้นเลยนะครับ ตาบเกลียวตัวหนึ่งก็ใช้เวลานานมากอะสมัยก่อนนะครับ รอนานนะครับแล้วกินแรงด้วยนะครับใช้แรงใช้ทั้งแรงใช้ทั้งเวลานะครับ มาตอนหลังมีเครื่องมือทุ่นแรงหน่อยครับสบายครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว ก็อันนี้มาเจาะตาบเกลียวให้ดูนะครับ แต่ว่านะครับมีบูทนะครับตัวนี้อย่าลืมนะครับเราก็ทำบูทเฉาะบูทหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้ก็เฉาะร่องบูทหน่อยนึงนะครับ ให้ใส่บูทประคอง ฝาจานไฟได้นะครับ ดอกหลวมนะครับ <laughs> ความลึกก็ฝาจานไฟครึ่งหนึ่งนะครับ ความลึกฝาจานไฟครึ่งหนึ่งบูทครึ่งหนึ่งนี่ นะครับใส่บูทไปหน่อยนะครับอันนี้ก็8 มิลเท่ากันนะครับแต่ว่าเจาะไปแล้วมองชาหลวมๆหน่อยนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันต้องตึงนะครับแล้วก็เจาะชิมรางไป นะครับหน่อยนึงนะครับหลวมนะครับอันนี้หลวม นี่ครับ บูท8 มิลนะครับ8 มิล ดอกผมก็8 มิล นะครับ8เป๊ะๆเลย นะครับแต่ว่าเจาะแล้วไปหลวมนะครับเดี๋ยวต้องใช้ 7.7 เจาะนะครับ 7.7 เจาะแล้วขยับซ้ายขวาหน่อยนึงนะครับมันก็เป็นสูตรนะครับมันจะได้พอดีพอดีนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ